อายโอยสับอุ้ยสวยมาก เธออุ้ย นี่นะไข่ของเราคือ ยางกุ้ง นี่ไงติมหลอด
เอาให้พี่สักการหนึ่งลูก แก้วไว้
ใครเปิด After Light อะแรงมากร้านนี้ขายนมสด ต้องอีสแล้วแหละ เขาเปิด After Light ชวนเราขนาดนี้ เราต้องอีสแล้วล่ะ เป็นนิวจีน แกเขาเปิดนิวจีนว่ะ นี่ อะไรอ่ะพุงอปังเหรอพุงอปัง มีปลาคาร์ฟด้วย มีแมวด้วย มีแมวอีกแล้ว ใกล้จะสุดแล้วนะจ๊ะอันนี้ ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีของเปิดเท่าไหร่เพราะว่าวันเนี้ยเรามาหลังจากที่ฝนมันเพิ่งหยุดตกไง คือมาถึงปุ๊บแล้วฝนหยุดตกเงี้ย มันก็เลยแบบไม่ค่อยมีร้านเปิด แต่ตอนเนี้ย I want to eat ของกินมาก so เราต้องหาของกินนะคะ ตรงเนี้ยน้ำใสอยู่นะ ไปข้ามสะพานกันดีกว่า เรามาท่าแพต่อ จริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้กินอะไร อยากได้มากบาร์บี้ ตั้งแต่เด็กแล้ว เจอแล้วจ้าที่มาหาของกิน Yes sir เอาร้านละนิดละหน่อยดีกว่า ได้ซูชิมากินนะคะ อร่อยมาก
ยืนแอบ ออกมาเลี้ยวขวา จะกิน ไว้กันดู
ตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำพุร้อน
แล้วเพนไอ้แม่นะ
Yes sir
แล้วเพนว่าจะไป
นี่ซื้อทาโกยากิมา
ไปกินอะไร
นี่ อายโอยก้าวไปทำก่อน เฮ้ยลำขนาดแบบเอาละกะ
ให้ไปเที่ยวใจหญิง
อุ้ยคนดีขอบคุณนะ หายไปแล้ว ออกมาแล้ว ออกไปแล้ว ออกมาแล้ว
พอไปจอดจุดตีพูดเลย
สามอุ้ยสวยมากเธอ feel ดีมากเอาจริง เราเดินดูตรงนั้นสิเราลองเอาน้ำเอามือไปจุ่มน้ำดิ มันร้อนไหมพอดีลองเอามือไปจุ่มดิ
ดีใจด้วย
เออเอาดีลองเอามืออ่ะพร้อมกันพร้อมกันระวังนะ หนึ่งสองสามอุ้ยแค่นี้ก็ร้อนแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ย <laughs> จะทำได้ยังไงอ่ะ นี่อันนั้นคือภูเขาแบบ เขาเรียกอะไรวะอันนี้อันนั้นคืออะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรน้ำพุภูเขาไฟระเบิด อ๋อน้ำพุร้อนไง น้ำพุร้อน
มาหาปอมันต้องมีมิเตอร์แม่
เอาไปต้มพอดีถือไข่นกกระทา ถือดีๆห้ามแกว่งนะ
ดูสิทุกคนดูสิมันเป็นควันเยอะมาก
ใช่มันคือน้ำพุร้อน เราได้รับหน้าที่เอาไข่ไปต้มในน้ำพุร้อนนะคะเราต้องเอาไปต้มที่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเขาต้มตรงนี้ นี่เขาเอาไปต้มตรงนี้เลย เอาไหมพอดี ต้องระวังร้อนนะ
อ๋อ พอดีมันไม่ต้อง อ๋ออันนั้นก็ได้
เชิญ นี่นะไข่ของเราเบอร์ สี่ สวยมาก ฝนแล้วก็ฝนตกหนักมากเลยอะ ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันแต่ว่าตอนนี้ฝนตกเราต้องกลับโต๊ะแล้วไปเร็วดิ
ปีนี้เป็นบ่าวเป็นสาว ได้อันนี้ก็เป็นหมู
ฝนตกเม็ดใหญ่เลย
พอดีมันตกหนักมากเกินไปแล้วอ่ะ พอดีมันตกหนักมากเกินไปแล้ว
ถือได้ถือได้เอาพอดีถือระวังร้อนนะครับถือได้ถือได้ มาอีกอันแล้ว ร้อนจ้ะ
ไม่ร้อนไม่ร้อนลองมาใส่นานๆดิ
ขึ้นอะไรอ่ะ โอ้
เลยเดี๋ยวมันชิน
โอ้ โอ้ อา ควันขึ้นเลยอ่ะ เห็นปะเห็นควันไหม เห็นควันปะ
เหมือนเขาได้สุก
ตื้อตื้อ ตื้อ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 อ่ะมวยคุณจะไปทำไทยไม่มวยออเดอร์สับไปกับสับมวยนั่นน่ะนั่นใต้บัวมวยขมันเดินไทยก็ใต้ไป ข้าวผัด
มาอย่างเยอะ
ไม่ได้เหมือนตีน้อยนะใจ
เออตีน้อยมันยังเล็กไง
อืมอืม
สันคอสไลด์นี่โหมาเนี่ย
แล้วก็มันเป็นห่อสีเหลืองเนาะอืมอืม
ถาดเออถาดไม่ได้ถาดแค่นี้นะถาดเท่า
สีดำอ่ะหมู
เออเท่าโต๊ะอ่ะ สองถาด
ย่างกุ้ง หัวกุ้ง หล่อค่ะ เจ๊เพลิเจ๊กหล่อปะเนี่ยอันนี้เพลิเจ๊กหล่อหรือเปล่า กระทะแล้วก็ ร้อยนะกระแต
ตกรอบไหมเนี่ย ตักขึ้น
จิ้มน้ำจิ้มหนูเลยจบ
อืม ไม่ได้ตัก
เป็นอะไรอยู่ เนี่ยพ่อแย่งเลยนะเจ้าพ่อครับเนี่ยเนี่ยพ่อซื้อมาหมูแล้วเนี่ย
ไม่มีที่วาง
คือแม่กันก็ไปเลยกับกี้ประจิ๋วมาสักกันถ้วยกันเนี่ยจานนึงนะ
ย่างอีกที
อืม
นี่หมดเกลี้ยงอันนี้ไอติมไปตักมาเมื่อกี้ หมดเลย ก็วันนี้ก็น่าจะแบบจบแค่นี้แหละแล้วก็พรุ่งนี้ก็คือเราต้องกลับแล้วนะคะถ้าพรุ่งนี้แม่ไปเที่ยวไหนนะจะจะถ่ายมาให้ดูอีกละกันเนาะแต่ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็คงจบคลิปไว้ตรงนี้แหละบ๊ายบาย
โต๊ะอะไรอ่ะ
บายบาย
ไปไหนอ่ะเขาซื้อได้มาฝากป่ะ ฮะ
บ๊ายบา
บายบาย
ย
บายบายอะไรวะบายคมจิต้นหอม
บายบาย
อยากขายของได้ปะ